รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ชมรายการวิถีธรรมวิถีไทยนะครับรายการดีๆมีสาระประโยชน์มากมายให้แก่สาธุชนคนใจบุญนะครับวันนี้ผมสกลเดชนะครับได้อยู่ที่วัดบางบอนนะครับแฝงบางบอนเขตบางบอนกรุงเทพมหานครนี่เองนะครับวัดนี้นะครับมีสาระดีๆจะบอกแก่สาธุชนคนใจบุญนะครับวันนี้เป็นงานบุญใหญ่ของพระคุณเจ้าที่เมตตาปราณีแก่สาธุชนคนใจบุญครับพระคุณเจ้ากำลังยกฉัตรทองนะครับ ภายในวัดมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวท่านผู้ชมติดตามผมสกลเดชเข้าไปชมข้างในว่าภายในวัดแห่งนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายและสวยงามมากนะขอเชิญนะครับท่านผู้ชมที่ชมรายการวิถีธรรมวิถีไทยนะครับ
ขอเจริญพร ญาติโยมพุทธศาสนิกชน อาตมาภาพพระครูปรีชาวุฒิกร เจ้าคณะเขตบางบอน เจ้าอาวาสวัดบางบอน กรุงเทพมหานคร วันนี้อาตมาภาพได้ ประกอบพิธี การฉลองสมโภชเจดีย์พุทธคยา ของทางวัดบางบอน ที่ได้สร้างไว้ เพื่อที่จะ เป็นสถานที่ ไหว้พระสวดมนต์ของญาติโยมพุทธศาสนิกชนวัดบางบอนแห่งนี้ มี หลวงพ่อที่ศักดิ์สิทธิ์ นามว่าหลวงพ่อเกศร ซึ่งประดิษฐานที่วัดบางบอนแห่งนี้ ร้อยกว่าปีมาแล้ว ซึ่ง หลวงปู่เอี่ยม หรือว่าพระภาวนาโกศลเถระ อดีตเจ้าวาดวัดหนังวรวิหาร ได้หล่อเอาไว้ให้ เมื่อร้อยกว่าปีที่แล้วที่วัดลาดโอรส และได้นำมาประดิษฐานที่วัดบางบอนแห่งนี้ จวบจนมาถึงปัจจุบันนี้ ก็นับได้ร้อยกว่าปี หลวงพ่อเกศรท่านมีความศักดิ์สิทธิ์ เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของ ญาติโยมพุทธศาสนิกชนชาวบางบอน ญาติโยมพุทธศาสนิกชนนั้น จะเข้ากราบนมัสการหลวงพ่อเกศร ในทุกเทศกาล โดยเฉพาะ ในงานประจำปีปิดทองนมัสการหลวงพ่อเกศรทุกปี ก็จะตรงกับวันขึ้นหนึ่งค่ำ เดือนสาม ถึงวันขึ้นห้าค่ำเดือนสามของทุกปี เพราะฉะนั้น หลวงพ่อเกศรนี้ถือว่าเป็นพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์ ประชาชน ชาวบางบอนตลอดจนถึงใกล้เคียง ให้ความเคารพบูชาท่านเป็นอย่างมาก และในวัดบางบอนก็ยังมีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกหลายอย่างด้วยกัน ยกตัวอย่างเช่นเจดีย์ สีขาวบริสุทธิ์ซึ่งเป็นเจดีย์ที่ อยู่คู่กับวัดบางบอนมาร้อยกว่าปีด้วยกัน และยังมีพระพุทธไสยญาติ หรือหลวงพ่อพระนอน ซึ่งก็ไม่ปรากฏว่ามาประดิษฐานที่วัดบางบอนเมื่อพศใด แต่คาดว่ามารุ่นเดียวกับหลวงพ่อเกศรคือร้อยกว่าปีที่แล้ว และยังมี สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ก็คือ มณฑปของอดีตเจ้าวาดที่เคยปกครองวัดบางบอนมา มีพระครูถาวรวิหารคุณหรือหลวงพ่อแค้ว และก็มีพระอธิการเสริม และก็มีพระครูโสพลจิรธรรมหรือว่าพระอาจารย์จวง ซึ่งเป็นอดีตเจ้าวาดของวัดบางบอนแห่งนี้ อาตมาภาพก็เป็นเจ้าวาดลำดับที่สิบเอ็ดของวัดบางบอน ก่อนหน้านี้ ก็มี เจ้าวาดผ่านมาแล้วสิบองค์ด้วยกันพระพุทธเมตตาประดิษฐานเป็นประธานอยู่ แล้วก็ยังมี องค์ท้าวเวสสุวรรณ ให้ญาติโยมที่เคารพศรัทธาท้าวเวสสุวรรณนั้น ได้มากราบไหว้ อาตมาก็สร้างไว้สามองค์ด้วยกัน ท้าวเวสสุวรรณ แล้วก็ยังมีพญาปุริศาสตร์อีกสององค์ และอาตมาก็กำลังดำเนินการตอนนี้สร้างองค์พญานาคอีกสององค์ ซึ่งกำลังปั้นอยู่ ซึ่งต้องใช้เวลาเพราะว่า พญานาคของวัดบางบอนนี้ต้องไม่เหมือนกับที่อื่นญาติโยมที่รับฟังรายการวิถีธรรมวิถีไทย ก็ขอญาติโยมทุกคนทุกท่านนั้น จง มีความสุขความเจริญ คิดปรารถนาสิ่งใดก็ขอสมความมุ่งมั่นและสิ่งมุ่งหวังทุกประการ